ไม่น่ารักแล้ว
หนูไม่อยากพูด
น้องพูดให้หนูชื่อน้องอะไร โตขึ้นหนูจะได้ดูรูปหนูไงลูกหนูได้หนูจุตอนหนู
น้องเพลง
ชื่อน้องเพลงค่ะบอกสิ
น้องเพลงค่ะ
เป็นลูกแม่ชูงกับพ่อหมี
ลูกแม่ลุงกับพ่อหมีค่ะ
มีพี่ชายหนึ่งคน
ไม่ใช่ มีพี่ชายหนึ่งคน
ชื่อพี่จานาจา
พี่จา พี่จา
ชื่อพี่จา
คนนี้ชื่ออะไร
พี่คนนี้ชื่ออะไร
พี่เจเจไงเล่า
บอกดิ
น้องเพลงชื่ออะไรเหรอ มานิตา
ชื่ออ๋อชื่อ
ชื่อเด็กหญิงมานิตา
หนูชื่อมานิตาเหรอ
นะ เด็กหญิงมานิตาธนพลโสภี
บ้า บานิตานะคุณโสภี
มานิตาโสภี
รักไหม
ไม่ใช่โสภี
รักแม่ไหม
รักแม่จะมาก
น้องรักแม่ไหม ฮะ
แม่มันจะมาก
แม่เบญจมาศ
แม่เบญจมาแล้วพ่อชื่ออะไร
อะไรไม่รู้อ่ะ
พ่อชื่อสถาพร
พ่อรู้สาวของ
นามสกุลอะไรลูก
คุณ
โสพี
ตาพี
พ่อไปไหนอะตอนนี้พ่อไปไหน
พ่อไปทำงาน
พ่อไปทำงานแล้วแม่ชุงอะ
แม่อยู่บ้าน
แล้วหนูอยู่กับใครตอนเนี้ย
หนูเจ็บแล้วอ่ะ
หนูอยู่กับใครตอนเนี้ย
อยู่ กับแม่
แม่ไหนอะ
แม่
ตอนนี้หนูอยู่ห้องใคร
พ่อแม่หนู
ว้ายตอนเนี้ยหนูอยู่ห้องใครตอนเนี้ย อยู่กับพ่อ
ห้องอากิม
ครับ
หนูน้องกับ
หนูรักพี่เจเจป่ะ
รักไอกิมแม่กับงอกรักงอกด้วย
รักคุณหงด้วยรักพี่เจเจด้วย
คนไหนกูโนกอ่ะ
คนนี้ไง
มาหอมแก้มพี่เจเจหน่อย
ขอแก้มพี่เจเจหน่อย
น้องเพลงมาหอมแก้มพี่เจเจ รักกันรักกัน กระต่ายกันมา
โอ้
โอ้ยรักกันจริงๆ
ย ดี
ให้เราจุ๊บเอา
โอ้ยน้ำไหล น้ำมาดีจ้า แม่จุ๊บลูกมันดิ
แม่จุ๊บลูก แม่จุ๊บลูกมันดิ
โถ่ เอ้ยหิวจริง
แห้งแล้วแห้งแล้วเดี๋ยวปิดพัดลมก่อนแม่ฟังพัดผม
มีอะไรให้กินไหมเนี่ย ลูก
กินข้าว กินข้าวกับปลา
เราไปกินอาหารกัน ไหม ไปดื่มชากันเย็นๆ
เพื่อนขายของอ่ะ
ไม่อ่ะไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมไม่ถ่ายรูปไม่
ไม่ได้ถ่ายรูปน้องเข้ามาก่อนนะจะเจอไอ้กือนะมาเร็ว
ไอ้กือ
มารอพี่พีเจก่อน ไม่ดิ
เออเฮ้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 อ